สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อนแม่สิตางศุ์ บัวทองนอนติดเตียงเชื่อว่าหลายคนคงรู้จักกันเป็นอย่างดีสำหรับเน็ตไอดอลรุ่นใหญ่อย่างแม่สิตางศุ์ บัวทองล่าสุดต้องใช้คำว่าช็อกมากและตั้งคำถามต่อว่าเกิดอะไรขึ้นกับแม่สิตางศุ์ บัวทองเน็ตไอดอลรุ่นใหญ่เจ้าของวลีเด็ดสะบัดต่อไม่รอแล้วนะตำนานส้มหยุดที่ก่อนหน้านี้เธอได้แปลงโฉมปรับรูปให้สวยปังปุริเย่ไปแล้วก่อนหน้านี้ทว่าล่าสุดในอินสตาแกรมแม่สิตางก็ได้ออกมาเปิดภาพที่ต้องตั้งคำถามว่าเกิดอะไรขึ้นทันทีกับภาพที่แตกต่างมากจากก่อนหน้านี้กับรูปที่เผยแพร่ให้เห็นแม่สิตางนอนอยู่บนเตียงโดยภาพในอินสตาแกรมของสิตาง บัวทองซึ่งเขียนแคปชั่นสั้นๆว่าห้ามปลุกโดยชาวเน็ตนั้นก็ได้ออกมาคอมเมนต์ในโพสต์ของแม่สิตางในมุมที่คิดต่อว่าแม่ทำอะไรซึ่งแม่สิตางมี plan ทำหน้าเพิ่มเติมให้เกิดความสวยงามตามความตั้งใจของเธอต้องมาลุ้นกันว่าหากเป็นในรูปแบบเสริมความงามความปังปุริเย่ของแม่จะเพิ่มขึ้นไปขนาดไหนอีกจะว่าอีกไม่นานนะจะได้ชมกันอย่างแน่นอนครับอย่างไรก็ตามทางทีมงานขอให้แม่หายไวๆและมาอัปเดตความสวยในเร็ววันนะครับท่านผู้ชมนะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจากมุมข่าวขอบคุณครับ